สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะมา กันในหัวข้อที่ว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ เมื่อใครคนนั้นมองมาที่คุณนะ วันนี้จะเป็น Pick a Deck นะคะ ก็มีให้เลือก2ตัวเลือก เลือกแบบง่ายๆเลยนะ ไม่มีหลายตัวเลือกให้แบบว่า ให้แบบเลือกยากอะ <laughs> ประมาณนั้น1นะคะ2เขารู้สึกอย่างไรเมื่อมองมาที่คุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับคนที่เลือกได้แล้วนะ ถ้าเกิดคุณยังเลือกไม่ได้คุณก็สามารถ กดหยุดแล้วก็ใช้สมาธิในการเลือกได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่เพื่อนๆ ตัวเลือกที่1นะคะ ขอดูลัคนาราศีของคุณหรือเขาก่อนนะคะ มีลัคนาราศีอะไรบ้าง มีชาวต่างชาตินะคะ มีชาวต่างชาติ มีพ่อม่ายแม่ม่าย มีคนในเครื่องแบบ เป็นหมอเป็นแพทย์นะคะ มีชาวพิจิก ธาตุดิน พฤษภกันมังกรขึ้นมาค่ะ โอ้ มีคนที่เกิดราศีมีน เกิดวันศุกร์ ประมาณนี้เกิดวันจันทร์ นะคะ ถ้าตรงกับคุณเราก็ไปต่อกันเลยนะ มาดูกันเลยค่ะว่า ขอเช็คพลังงานของเพื่อนๆทีมที่1ก่อนละกันว่าเป็นยังไงบ้าง ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณค่ะ พลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณ เพื่อนๆทีมที่1นะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ แล้วคุณก็ คุณมีความกังวลใจหรือเปล่า หรือมีความไม่แน่ใจ คุณกังวลในเรื่องของความรัก คุณกลัวที่จะเจ็บ คุณคิดมาก คุณเป็นคนเปิดใจยาก ตัวคุณเองเป็นคนเก่งแล้วก็ดูแลตัวเองได้นะคะ โปรไฟล์ดีมากๆเลย นั่นหมายถึงตัวคุณน่ะ สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ แล้วก็จัดการชีวิตของตัวเองได้ดีนะคะ เพื่อนๆทีมที่1เนี่ย คุณเป็นคนที่ ชอบคิดแล้วก็ คาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้าด้วยนะ ความรักครั้งนี้เป็นไปได้หรือเปล่า คนคนนี้เป็นไปได้ไหม คุณจะเป็นคนประมาณนั้น คุณจะไม่แบบ เปิดใจง่ายนะคะ คุณจะแบบว่าปกป้องตัวเอง อย่างชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่ชอบลงทุนชอบทำธุรกิจ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ คุณค่อนข้างคิดมากคิดเยอะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วคุณก็ชอบประเมินสถานการณ์นะ อันนี้ก็คือพลังงานของคุณ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คนที่คุณถามถึง 8ถ้วยนะ 6ถ้วย คุณอาจจะเป็นรักต่างวัยหรือเปล่านะคะ เป็นรักต่างวัยได้นะ 9ไม้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นกมองว่า ขอขยายกับ8ถ้วยหน่อย เขาก็มีความแบบ แอบกลัวเหมือนกันนะ กลัวที่จะเสียใจกับคุณนะ หรือเขาแบบ เขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณ รู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ แต่เขาเนี่ยชอบคุณจริงๆ รู้สึกดีกับคุณจริงๆ เขาจริงใจกับคุณนะ คนคนนี้ นกมองว่าคนคนนี้เขาก็มีกำแพงเหมือนกัน นกมองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักแล้วก็ได้อะ ขึ้นไพ่8ถ้วยเคยถูกทิ้งนะคะ เคยมีอดีต เคยเสียใจผิดหวังกับความรัก แต่พอมาเจอคุณอะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นความสุขในชีวิตเขานะ เนี่ยดูสิ 3ถ้วยอะ เขามีความสุขมากเลยอะ ที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ โหยหาคุณมาก ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันนะ เขามีความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นกมองว่า เขาคิดถึงคุณมากๆ จริงใจกับคุณ มีความรักที่มั่นคงให้กับคุณน่ะ คุณเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเขาก็ได้นะ เปลี่ยนความ อาจจะไม่ใช่ชีวิตแต่เปลี่ยนความรู้สึกเขามุมมองที่เขามี ให้กับความรักอ่ะ มันเปลี่ยนไปเมื่อมาเจอคุณ เดี๋ยวขอขยายเก้าไม้นะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะโสดมานาน ไม่คิดที่จะเปิดใจหรือ กำแพงสูง โลกส่วนตัวสูงนะคะ คือถ้าเขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงหรือคนเข้าถึงยากอ่ะ คุณโชคดีมากเลยนะ คุณสำคัญมากเลยที่คุณสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในใจเขาได้ หรือทำให้เขาเนี่ย อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาได้อ่ะ คุณสำคัญนะคะ โอ้ยขออภัยนะคะ โดนกล้องอีกละ กล้องขยับ ทีนี้มาดูนะคะว่า ตามหัวข้อเลยเนาะเขารู้สึกอย่างไรนะคะ เมื่อเขามองมาที่คุณ เขารู้สึกอย่างไรคะ The Emperor นะคะ ชอบคุณมาก เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบ วางตัวดี เป็นคนเก่งนะคะ มีความสามารถ ก็คือเขาชื่นชมในความเป็นคุณน่ะ เขาเหมือนเข้าอกเข้าใจว่าคุณอาจจะผ่านอะไรมามากมายนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิต เนาะ คุณอาจจะเคยเสียใจผิดหวังกับความรักมา หรือคุณอาจจะเคยแบบ เจอมรสุมชีวิตมาก็ได้ ซึ่งเขามองคุณว่าคุณเก่ง เป็นคนที่แบบจัดการชีวิตของตัวเองได้อะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งฉลาดนะคะ แล้วก็เฉียบมากๆ ในมุมมองที่เขามองคุณก็คือคุณเป็นคนที่ ปรับตัวเก่ง เป็นคนฉลาด ทำงานเก่งนะคะ มีความสามารถ คือชื่นชมคุณอะ เขาหวั่นไหวนะ คนคนนี้น่าจะแบบ แพ้ผู้หญิงหรือผู้ชายที่เก่งอะ เขาหวั่นไหวแล้วเขารู้สึกว่าคุณมีอะไรที่ ดึงดูดใจเขาไม่เหมือนใคร ทำให้เขารู้สึกหวั่นไหวได้นะคะ เขาจะเป็นประมาณนั้นนะ สี่ดาบ The Magician นะคะ สี่ถ้วย คือคนคนนี้ น่าจะโสดมานานจริงๆนะคะ พักกายพักใจมานาน แล้วก็เป็นคนเก่งมีความสามารถเนาะ มุมมองที่เขาดูคุณ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีครบเครื่องจริงๆ แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่เจอคนถูกใจยากนะคะ เขามองว่าใครเนี่ยได้คุณไปเป็นแฟนคือโคตรจะโชคดีอ่ะ เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่แบบรักครอบครัวนะคะ มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ได้นะคะ หรือคุณสามารถดูแลปกป้องคนที่คุณรักได้ด้วยนะคะ นี่คือมุมมองที่เขามองคุณ ซึ่งนกมองว่าเขายังอยากที่จะเรียนรู้ในตัวคุณ รู้จักคุณมากขึ้นเรื่อยๆ คือเขาสนใจคุณนะ เขามองว่าคุณน่ะ น่าค้นหาเป็นคนเก่งใน หลายๆด้าน หรือว่ามีความสามารถรอบตัว ประมาณนั้นนะคะ แล้วนะคะ เดี๋ยวขอเก็บก่อน แล้วเขา เขามองคุณยังไงอีกคะ ขออีก 4-5 ใบเนาะ เปิดเพิ่มก่อน เขามองคุณยังไงอีกคะ เพื่อนๆทีมที่1อ๋อ คุณเป็นคนที่ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆนะคะ คุณอาจจะไม่ชอบเรื่องดราม่าหรือว่าความไม่ชัดเจนนะคะ อะไรที่เป็นพิษกับใจคุณกับชีวิตคุณ คุณพร้อมที่จะแบบตัดนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองมากๆเลยนะ มีมาตรฐานของตัวเองนะ มีเสน่ห์ เขามองว่าคุณน่ะมีเสน่ห์มากๆนะคะ เก่งในเรื่องของงาน แล้วก็ดูแบบ เป็นคนที่ฮอต มีคนเข้ามาสนใจคุณมากมายอะไรแบบนี้ แต่คุณก็ไม่ได้แบบเปิดใจให้กับใครง่ายๆนะคะ คนที่จะแบบชนะใจคุณได้จริงๆก็คงต้องแบบพิสูจน์ตัวเอง ถึงจะสามารถที่จะครอบครองใจคุณได้นั่นเองนะคะ นี่คือ สิ่งที่เขามองคุณนะ ซึ่งเขามองว่าคุณเป็นคนที่ นั่นแหละมีเสน่ห์มากๆ มาดูกันค่ะว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างคะ คุณกับเขาในอนาคตนะ อุ๊ย ขึ้นไพ่สี่ไม้ มีโอกาสที่จะได้สมหวังในความรักครั้งนี้นะคะ คุณและเขามีโอกาสที่จะได้ลงเอยกันนะ ขึ้นไพ่เดอะสตาร์ นกไม่รู้นะว่าการโชว์ภาพจะเป็นยังไงหรือเปล่านะ ไหนลองดูนะ ช่องอื่นเขาก็โชว์ได้นะ เขาไม่ต้องเอาไพ่ปิดนะ ลองดูเนาะ ว่าจะโดนปิดกั้นหรือเปล่านะคะ แต่ช่วงก่อนเนี่ย ถ้าเราโชว์ภาพแบบนี้ มักจะโดนจำกัดในการรับชมนะคะ แต่ว่านั่นแหละเราก็อยากจะโชว์ไพ่บ้างนะคะ งั้นก็เปิดไปเลยแล้วกันนะ ลองดูอีกทีนะคะว่าจะ โดนปิดกั้นหรือเปล่านะคะ แนวโน้มนะคะ แนวโน้มในอนาคตความสัมพันธ์ของคุณและเขาอย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่จะสมหวังกับคนคนนี้สูงมากนะคะ ด้วยพลังงานที่ คุณและเขาอะขึ้นไพ่สี่ไม้ก็คือเป็นเนื้อคู่กันได้ หรืออยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกสบายใจ รู้สึกปลอดภัย เป็นพื้นที่ที่ดีให้กันและกันอะไรแบบนี้นะ ก็มองว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะได้สมหวังสูงมากๆ เพราะว่าขึ้นไพ่10เหรียญกับ4ไม้นั่นหมายถึงการคบหากันแบบจริงจัง การมั่นหมาย การแต่งงานนะคะ จะเกิดขึ้นใน ความรักของคุณ The Star นะคะ นั่นหมายถึงว่าคนคนนี้เขา อาจจะทำให้คุณเชื่อแล้วก็กลับมาศรัทธาในเรื่องของความรักหรือตัวคุณที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้นได้ด้วยนะคะ ขึ้นไพ่ The High ไม่ใช่ The Hierophant นะ เป็น The High Priestess นะคะ ขอดูซิ โอ้ เป็นความรักที่คุณรอคอยจริงๆนะคะ ความรักครั้งนี้อาจจะไม่ได้เร็วนักนะคะ เหมือนกับช้าๆแต่ชัวร์ค่ะนะ ความสัมพันธ์นี้จะมีการเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ จนรู้สึกมั่นใจแล้วก็ไว้วางใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็จะมีการแบบ คบหากันนะคะ หรือว่าตกลงปลงใจที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นพลังงานของเพื่อนๆทีมที่1นะ ก็ขอให้คุณได้รับพลังงานดีๆจาก คลิปนี้ไปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวเลือกที่2เลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา ดูลัคนาราศีตัวคุณหรือเขากันก่อนนะคะ มีลัคนาราศีอะไรบ้าง โดดเด่นนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เมถุน ตุลกุม พฤษภกันมังกรนะคะ ลัคนาราศีคุณหรือเขานะ มาดูกันเลย ขอเปิดพลังงานของเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง พลังงานหลักพลังงานตัวตนของเพื่อนๆทีมที่2ค่ะ คุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองนะ หรือว่าคุณทำงานเกี่ยวกับ ต่างประเทศเกี่ยวกับการเดินทางด้านภาษานะคะ โอ้ยเป็นคนที่เก่งมากๆเลยอ่ะไพ่3ใบขึ้นมาดีหมดเลย พลังงานของคุณคือ ใครเจอคุณก็เป็นคนที่โชคดีอ่ะ ทุกคนโชคดีที่ได้เจอคุณอ่ะ พลังงานประมาณนั้นเลย อุ้ยเสียงแหบ <coughs> ขออภัยนะคะ คุณเป็นพลังงานของผู้ให้นะคะ ให้ความช่วยเหลือผู้อื่น เป็นนักจัดการ เป็นคนที่ปกป้องดูแลผู้อื่นได้ แล้วก็ พลังงานของคุณคือคุณพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วนะ แล้วใครได้คุณไปเนี่ยบอกเลยนะ โคตรจะโชคดีอะ เพื่อนๆทีมที่2ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ เก่งรอบด้าน มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ดู โซฮอต <laughs> ประมาณนั้นนะ อุ๊ย พลังงานดีอ่ะ เพื่อนๆทีมที่2ดูสิคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบนั่นแหละ มีคนเข้ามาจีบคุณอยู่มากมาย มีคนเข้ามาชอบคุณอยู่เรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย เก่งดูดีนะคะ เก่งดูดีแล้วก็ ยังไงอีก มีคนเข้าหาเยอะ เป็นหนุ่มแซ่บสาวแซ่บ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ บางท่านบางคนนี่ก็คือแบบเป็นสายสุขภาพ เป็นคนที่ชอบความเร็ว ชอบเดินทาง หรือนะคะ บางคนอาจจะชอบแบบ คือสามารถดูดวงด้วยตัวเองได้ด้วยนะคะ เป็นพ่อหมอแม่หมอนะ มาดูกันค่ะว่าพลังงานของเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คนที่คุณนึกถึงนะ เขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเช่นกันนะคะ อาจจะมีความเจ้าชู้หน่อยๆไหมนะ ด้วยเสน่ห์ของเขานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เคยเสียใจกับความรักมานะคะ แต่ก็ยังเชื่อนะ ยังเชื่อในเรื่องของรักแท้ เรื่องของพรหมลิขิตอะไรแบบนี้ เขาเป็นคนที่ดูดีนะคะ เป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถเช่นกัน คนคนนี้ ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นกมองว่าเขามีความรู้สึกกับคุณมากๆ แล้วเหมือนกับอยากจะเข้าหาหรืออยากที่จะแบบพยายาม ที่จะชนะใจคุณให้ได้นะ ขอดูว่า10ดาบคืออะไรคะ เขาอาจจะแบบอยากที่จะ สานต่อ ความสัมพันธ์นี้แบบค่อยเป็นค่อยไปก็ได้นะคะ ดูเหมือนเขาจะไม่เร่งรีบในความรักครั้งนี้สักเท่าไหร่ แต่เขาจะมีความพยายาม เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่ดู สมบูรณ์แบบในสายตาเขาอะ ต่อให้คุณจะรู้สึกว่าเอาก็ฉันก็เป็นคนธรรมดาคนนึง แต่ในสายตาเขานะคะ นกรู้สึกว่าเขาชื่นชมคุณแล้วเขาก็ รักหรือว่าชอบในความเป็นคุณมากๆนะ แต่จริงๆไพ่พลังงานของคุณเพื่อนๆทีมที่2นะ คุณดู รวยเก่งมีความสามารถมีเสน่ห์นะคะ ครบเครื่องเลยนะ ทีนี้มาดูกันว่าเขานะคะ เขาเนี่ย รู้สึกอย่างไรนะคะ เมื่อมองมาที่คุณ อุ๊ย คุณเป็นเดอะสตาร์ เซ็กซี่นะคะ ดูดี ดูแลตัวเองเก่ง คุณมีเสน่ห์มากๆเลยอ่ะในสายตาเขา เขาคิดว่าคุณอาจจะมีตัวเลือก เขาอาจจะไม่ได้มั่นใจว่าคุณจะเลือกเขาหรือเปล่า คือเป็นเรื่องปกติที่คุณจะมีตัวเลือกนะ เขากลัวที่จะเสียใจ เหมือนกันนะคะเขาแอบกลัวนะนกมองว่าเขาแอบกลัวที่จะผิดหวังจากคุณด้วยเช่นกันขึ้นไพ่เดอะซันนั่นหมายถึงเขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอะ เขาอาจจะมองว่าคุณคือความรักที่เขาตามหามานานก็ได้เดี๋ยวขอขยาย2เหรียญนะ1ถ้วยว้าวคือคนคนนี้ถ้าเกิดเขามีคนเข้าหาเยอะนะคะด้วยเสน่ห์ของเขาเนี่ย คุณนี่แหละคือคนที่ทำให้เขาใจฟูแล้วแหละนะคะสำคัญที่สุดความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะค่อนข้างที่จะท่วมท้นหัวใจนะคะคือเหมือนมันล้นเอ่อนะเขารู้สึกกับคุณมากๆนะคะแล้วก็จะเป็นความรู้สึกที่จริงใจมากๆเลยนะคะคนคนนี้พร้อมที่จะแบบให้เวลาคุณ ในการที่จะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันเขาจะไม่เร่งรัดคุณนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบ สบายๆนะคะคุณอาจจะเป็นคนดัง คนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะแต่คุณดูแบบ ทำตัวสบายๆนะคะ เขามองว่าคุณสวยคุณหล่อคุณมีเสน่ห์คุณดูดี อยู่ด้วยแล้วสบายใจประมาณนี้นะคะ การที่เขามองมาที่คุณเนี่ยขึ้นไพ่เดอะซันน่ะเขาชื่นชมคุณนะเขารู้สึกว่าใครได้คุณไปอ่ะ คือ โชคดีมากที่ได้คนคนนี้ไปเป็นแฟนอะไรแบบนี้เนี่ยนะเขาจะรู้สึกประมาณนั้นเลยนะคะแล้วนกรู้สึกว่าคุณก็อาจจะรู้สึกดีกับเขามากๆด้วยเช่นกันด้วยพลังงานของขึ้นไพ่เดอะซันนะคะเป็นคนสองคนที่มองตากันแล้วก็รู้สึกเชื่อมโยงถึงกันมากๆนะคะไม่ใช่พลังงานของ The Sun คนคนเดียวเนาะจะเป็นความรู้สึกที่ต่างคนอาจจะรู้สึกว่าโชคดีที่ได้เจอกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะ มาดูสิคะว่าในอนาคตนะ จะเกิดอะไรขึ้นคะ คุณทำให้เขาใจฟูจริงๆนะคะเนี่ย เดี๋ยวต้องปรับขากล้องใหม่ละกล้องขยับนะคะ ขออภัยทุกคนนะคะ มาดูกันแล้วในอนาคตล่ะคะแนวโน้มจะเป็นเช่นไรบ้าง เดี๋ยวนกต้องขอปรับขากล้องใหม่นะ ในอนาคตเขาก็ยังแบบ คุณอาจจะเป็นรักแรกพบของกันและกันก็ได้นะ ในอนาคตเป็นยังไงบ้างคะ ก็คือก็ต้องระวังนะคะในเรื่องของเสน่ห์ อาจจะเป็นฝั่งเขาฝั่งคุณนะคะที่ทำให้รู้สึก ไม่ไว้วางใจกันได้นะหรือ เรื่องเกี่ยวกับระยะทางระยะห่างที่คุณอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะที่ทำให้รู้สึกแบบ มีความกังวลมีความหวงแหนในกันและกันนะซึ่งนกมองว่าเป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับ คู่รักเนาะก็อาจจะมีเรื่องของความไม่ไว้วางใจหรือหึงหวงกันเกิดขึ้นนะคะ ระวังนะคะระวังในเรื่องของ คนที่เข้ามาอาจจะเข้ามาทั้งฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะคะที่ทำให้เกิดความไม่ไว้ใจกันได้ซึ่งนกมองว่าท้ายที่สุดอะคุณและเขาก็ยังมีความรักที่มั่นคง ให้กัน เนาะอาจจะมีความรู้สึก หวงแหนคนรักนะคะคือเป็นเรื่องปกติที่เราจะหึงจะหวงแฟนเนาะ แต่ท้ายที่สุดก็คือมีความรักที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะขอขยาย7ดาบกับเดอะมูนค่ะ5ไม้นั่นแหละมีอุปสรรคนะคะมี ความรู้สึก ไม่ปลอดภัยเกิดขึ้น ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้คุณก็อาจจะได้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความไม่ไว้วางใจนะคะคุณอาจจะต้องไว้ใจคนรักมากขึ้นนะคะเปิดใจคุยกันมากขึ้นต้องระวังในเรื่องของตัวเลือกหรือ ความไม่มั่นคงนะแต่นกมองว่าท้ายที่สุดอะคุณและเขาก็มีความรักที่มั่นคงต่อกันเห็นไหมเนี่ยคือ เพื่อนๆทีมที่2คุณอาจจะต้องมีบทพิสูจน์ บทพิสูจน์ในเรื่องของความรักคุณอาจจะไม่เหมือนเพื่อนๆทีมที่1นะคือคุณจะต้องมี <coughs> แบบสถานการณ์อะไรนะคะเกิดขึ้นเพื่อพิสูจน์ความรักระหว่างคุณและเขาอะ ประมาณนั้นแต่อย่างที่บอกว่าท้ายที่สุดถ้าคุณ ได้ผ่านช่วงเวลาแบบนั้นไปแล้วทั้งคุณและเขาก็จะได้นะคะ สมหวังกันอย่างแน่นอนนะขึ้นไพ่สี่ไม้กับ The Wheel of Fortune นั่นหมายถึงคุณเป็น โชคชะตาพรหมลิขิตของกันและกันนะคะ หลีกหนีกันไม่ได้นะแต่ก็อาจจะมีบททดสอบที่จะเกิดขึ้นในความรักครั้งนี้เช่นกัน <coughs> อาจจะด้วยเสน่ห์หรือ ความสวยความหล่อของคุณหรือเขานะคะที่ทำให้มีบททดสอบเพื่อที่จะทำให้ความรักของคุณและเขาเติบโตแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาแน่นแฟ้นกันมากขึ้นนั่นเองนะ มาดูว่าไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไรให้กับคุณบ้างนะถ้าไพ่บอกได้6เหรียญนะคะความรักที่ทุ่มเทนะคะคนคนนี้น่าจะเป็นแบบ สายเปย์สาย support นะคะคนคนนี้สามารถที่จะแบบ support ความรู้สึกของคุณนะคะ ความรักนะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้ด้วยนะ ไพ่บอกว่า คุณหรือเขานะคะจะต้องผ่านบททดสอบความรักครั้งนี้ไปด้วยกัน อาจจะด้วยระยะทางหรืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เข้ามาได้ด้วยนะคะแต่ท้ายที่สุดคุณและเขาเนี่ย เกิดมาเพื่อคู่กันนะคะ น่าจะทำบุญทำความดีอะไรร่วมกันมานะคะทำให้คุณและเขาได้มาเจอกันนะแต่นกบอกเลยว่าจะมีช่วงที่คุณต้อง ผ่านบททดสอบไปด้วยกันนะคะแล้วคุณทั้งคู่จะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยกันนะคะนะก็จะเหมือนกับว่า เหมือนบางคนอะค่ะคือคบกันแล้วก็จะมีปัญหา แต่ท้ายที่สุดก็ลงเอยกันอยู่ดีเหมือนแบบอาจจะต้องแบบมีการทดสอบหรือหมดวิบากกรรมที่มีที่จะต้องแบบให้เรามาชดใช้แล้วก็เพื่อให้มันหมดไปอะไรแบบนี้นะคะซึ่งนกมองว่า ถ้าคุณรู้ก่อนคุณก็จะได้เข้าใจนะคะว่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณจะได้รับมือได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ ทีมที่2เนาะก็ประมาณนี้นะคะท้ายที่สุดก็คือคุณและเขาเนี่ย ก็จะมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็อยากให้คุณ มีความไว้วางใจกันนะคะ มีการรับฟังกันมากขึ้นอย่าใช้อารมณ์เนาะมีสตินะคะเวลาที่มีปัญหากันฟังคนรักของเราก่อนนะอย่าเพิ่งแบบ โมโหนะคะหรือใช้อารมณ์ก่อนนะ ประมาณนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะสุขสมหวังเจอกับความรักที่คุณปรารถนากันค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะก็ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ